มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก อะไรอะ พริกเหรอ พริกเหรอ จำได้ว่าปลูกอยู่ตรงนี้ไง เจอแล้วต้นพริก กำลังออกดอกสวยเลยดูดิ นี่ไงพริก เรามากินกันเลย เปิดเผยเหรอ อย่างที่สอง พริกอีกแล้วเหรอ พริกมันไม่มีแล้วนะ จะไปหาที่ไหน ตรงนู้นก็ไม่มี มันไม่ได้หากันที่ง่าย <gasps> เจอแล้ว ได้มาแล้วพริกหยวก เรามากินกันเลย อย่างสุดท้าย ขออย่างเดียวไม่ใช่พริกนะ อะไรอะ เห็ดเหรอ เห็ดก็ต้องอยู่ในป่าสิ เห็ดอยู่ไหนอะ เห็ดอยู่ไหนอะ แถวนี้มีปะวะ เฮ้ย เจอแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ใช่เห็ดไหมอะ ช่างเหอะ กินได้เหมือนกันแหละ ได้มาแล้ว เห็ดเป็นขุยๆด้วย เรามากินกันเลย